ไปครับพี่น้อง ไป โอ้ยแต่เมียใหญ่ห่างเอ้ยเนาะ สวยเนาะ
นี่เดี๋ยวเรานี่1 2 3 4 5นี่เราก็ได้แล้วหลายอยู่เนาะ
ครับผม นะครับเขาหว่านแหแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนซุ่มยิงพามา หาเลาะยิงปลาครับผม นะครับไม้เก่าครับไม้เด็ดไม้วิ่งครับผม ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับติดตามไปกันครับ นะครับ นี่ครับ นี่ปลานิ่นหน่อยอ้อยหลายเลยครับนี่ หลังจากฝนตก นอกน้ำบ่เนาะ มาจอบยิงปลาคอครับ มีผลงานปลาคอใหญ่พี่น้องเบิ่งอยู่ ฟังนั้นก็เขาเจ้าก็ตกปลาครับตรงนั้น นี่ตกปลาก็ยิงปลากันครับ ไม้วิ่งครับโตให้โตมันนะครับตอนนี้ ปลาคอปลาคอ โผล่ตรงหัวขึ้นมา ถือว่าครับถือครับถือครับโดนครับโดนโดน อู้อย่าว่าหลุดหลุด ยิงป่าในหลอบ พระเจ้าหามเอ้ย ยังวะ ต้องหัวมันนี่ อู้พี่น้องเลย ไปใส่ละคือยังเขาเจ้ายิงอยู่กัน นี่เพิ่นน่ะลงกับป่ามันไหนบ่อน เปลี่ยนลูกดอกไม้ตั้งศูนย์ปืนไหมครับผม ตั้งศูนย์ดอทไหม ลองยิงกระป๋องแม่นอยู่ครับ คอ ไปครับพี่น้อง ไปเนี่ย นี่มารุดอีกเว้ย นี่มารุดถอ ไอ้ไปใส่วิ่งแล้ว โดนครับโดน ใส่ลงกัน นะ คอใหญ่ครับ เจ๋วพี่น้องเจ๋ว ได้ครับ มาเร็วครับมาเร็ว เต็มแรกครับ ใส่สวยเลยครับพอ นี่โผล่หน้าก็ไม่เห็นยังวะ คอใหญ่ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ นะครับผม ครับ คอใหญ่ใส่สวยเลยครับ อู้เกือบบ่ได้กินครับพี่น้อง เขาข้าง เกือบรุดเลย
ผลิตภัณฑ์โอท็อปคุณภาพผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีแข็งแรงทนทานแต่ราคา
ครับพี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับ แจ๋วเลยนะ คอใหญ่ครับ ครับขออยากเก็บปลาครับผม ผลงาน มินิ ยกยิ่ง ปีเตอร์ดอน โอ้ยพี่น้องเว้ย เบิ่งปืน ปลาหาย ปลาคอใหญ่ขึ้นครับคุณร้อยโดนพร้อม อิหยังวะ มาครับพี่น้อง ใหญ่มาอีกไม้หนึ่งครับผม หลังจากไม้วิ่งผมหันเนี่ยเจ้าหน้าที่มันมาไล่พอดีครับ เกือบว่าท่านครับเกือบแรนว่าท่าน ว่าสันมันก็สิว่ามึงอีกแล้วแล้วสิว่าแนวนี้แหละผู้เก่าแหละครับ ผู้ที่เคยมาไล่ผมเนี่ย ย้ายมาแถวนี้ครับผมมื้อนี้ แถววัด ไส้โป่งตะมุกครับผม ตามผลงานน้ำกันครับมื้อนี้สิมีแต้มต่อไปพี่น้องได้เบิ่งอยู่มื้อนี้ มันก็นาๆเขามาหาตึกแหว่าวันแหพายแหโอ้ ได้ทั้งแหได้ทั้ง ได้ปลา เต็มทุ่งแยงอยู่ หมานแท้เจ้า เฮาสิหมานบ่นี่ ครับผมติดตามผลงานกันครับ นั่นนี่ข้าวหนึ่งผมนะครับเป้าหมายผมพุ่น ต้นสะเดาฟังพุ่นนะครับต้นสะเดาต้นล่าง ปลูกเปนอนอยู่ครับมื้อนี้ เบิ่งสถานการณ์แล้วต้องได้เพิ่มยางครับ เพราะว่า สังเกตปลาบ่อนี่มันมักขึ้นอยู่ไกลๆครับ แถวใกล้ๆแถวนี้มันบ่มากขึ้นครับ หรือว่ามันใกล้ คนว่าต้องไปฟังพุ่นเหรอวะ พุ่นหน้าเจ้าไปตึกแหฟังพุ่นไปหากินข้าวกับเจ้าวะ เรียกว่าไปพุ่นก็สิได้ไปพี่น้องเลย ว่าอยู่นี่ รอปืนกระบอกไม้กันครับสั่งปืนกระบอกไม้ไปยังบ่มาอยู่ครับผม อะไรปืนตัวนั้นมาแล้วก็สิมาเดี๋ยวมารีวิวให้เบิ่งครับผมยิงระยะไกลเป็นแนวไหนครับ ทำเลก็ดีแท้ต้นไม้ ไปครับพี่น้องขอบคุณนะครับ ยังเข้าไปข้างในนะครับ โซนนั้นนี่ปลาอาจจะตื่นคนครับ โอ้พี่น้อง สวยครับวันนี้ เรียบร้อยครับเมื่อตีอะไรในตอนนี้ถือแต่ล่ามครับ แต่ล่ามตอดใน ยังต่ำก็มีอยู่3แม่ 3-4 แม่ครับตอนนี้ผมซื้อว่า ปวดอยู่ 3-4 จุดนี่ โอ้หามันนี่ ดีอยู่ใส่หัวครับมัน ยืนพิงถึงโดนนะครับ มือกำลังสิจับงามันนะ นั่นครับมัน โอ้เห็ดผมแล้วเห็ดผมแล้วเตียน โอ้แต่เมียใหญ่ห่างเอ้ยเนาะ สวยเนาะ พี่น้องเลย สิยิงได้อยู่บ่ในมือนี้ มัน <laughs> มีแต้มเดียวเด้อที่แรกว่าสิผูกเปครับว่าสิจับเบิ่งแถวนั้นว่าสิผูกเปนอนอยู่นี่โอ้ หามันนี่ นี่นะพี่น้องเอ้ย ลืมสำรวจพื้นที่ เจอเจ้าที่เพิ่นเรียบร้อยเลย เตียน นี่แต่เมียใหญ่ๆซ่าเลยครับนิ้ว ปวดอยู่ครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ปลายปืนนี่ครับ โอ้โหคุณนะ อ้าวเอ้ย เด็ดขัดเลยวะ ตายตายตาย ปวดที่น้องปวด
เดี๋ยวเรากดช่วยกด subscribe เนี่ย
<laughs> ช่วยกดหน่อยนะ
เอาช่องพี่เดี๋ยว ช่องไม่ใช่ซ่อง อะไรเนี่ย
<laughs> มาบ่อยไหมครับเนี่ยคนซุ่มยิงครับ
อ๋อมาเข้ามาอยู่ครับ
นี่เดี๋ยวเรานี่1 2 3 4 5นี่เราก็ได้แล้วหลายอยู่เนาะ
<laughs> ครับผม
ถ้าคุณรู้จักเขาไปขอเขาไปทั่ว
<laughs>
มือนี่พ่อย่า
เฟซเลยนะพี่เนาะ
ครับ search เลยครับ
พี่พิมพ์เลยดิ
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ ใช่ใช่พี่ตัวนี้แหละครับตัวนี้เลยครับ
บอก นี่ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่พี่ตัวนี้คนซุ่มยิงนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่อ๋อ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะพี่
อย่ากลางหัวด้วย กลางหัวน้อง
เดี๋ยวครับผมหมานๆนะพี่
ครับ
ครับครับ
ผมรักพี่เลยครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากพี่ มันลึกลึกลึกไหมพี่ ลึกเลยเหรอหวานแล้วเอาดึงขึ้นเลยใช่ไหม ครับเขาหวานแหแล้ว ช่วงหัวค่ำใช่ไหมครับ ติดไหมพี่ไม่ติดเลย โอ้ มีอยู่เนี่ย ได้ตัวหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นอยู่ไก่ครับ2-3 ตัว คอใหญ่ เบิ่งมาแล้วนี่ใส่ก็มีแต่บัก2 โลขึ้นแล้วเบิ่งแล้วครับ นี่ว่าปอนหัวอยู่ไกลๆนะ ว่ากับพ่อ FC เขา พี่น้อง FC เพิ่นกันมาวันแห พอดีเลย ให้เจ้าก็เลยก็แชร์ก็ติดตามให้ โอ้ขึ้นไกลพี่น้องยิ่งมาถึง หมายเด็ดหมายเด็ดปลาก็มีอยู่เด้ครับ หลายโพดอะปลาคอใหญ่ขึ้น ปลาคอพี่น้องปลาคอ อู้มาดีขึ้นอยู่เห็นไหม มาหันเนาะลงมา มาดีขึ้นอยู่ มอมอเลย หานี่ อู้มาทัน ไปครับพี่น้อง วันนี้คนตุ้มยิงก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม ผลงานวันนี้ก็ได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งครับ ใส่น่าจะประมาณ 7-8 ขีดอยู่ครับบ่ถึงโลครับผม นะครับวันนี้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนวันนี้ แดดแห้งครับเง่าแดด คุณครับปลาคอก็ได้ ยิงบ่ทันนะครับอยู่ไกล บ่นี่ แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันได้เลยครับผม ขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้ครับผมนะครับสวัสดีครับกลับบ้านครับผม